สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ดราม่าของเราในวันนี้เป็นประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องเพศค่ะ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส อะไรประมาณนั้น เป็นข่าวใหญ่ไปเมื่อไม่กี่วันก่อนที่ต่างประเทศนะคะ เมื่อ J K. Rowling นักเขียนนวนิยายชื่อดังอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ได้ออกมาประกาศว่าเธอเนี่ยจะไม่รับคำขอโทษจากเอ็มม่าแล้วก็แดเนียลสองนักแสดงดังจากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ หลังจากแดเนียลและเอ็มม่าสนับสนุนองค์กรที่ผลักดันให้เยาวชนเข้าสู่การแปลงเพศค่ะ แล้วดราม่านี้มันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้น เจ เค เขาเหยียดเพศจริงๆไหมเราก็ไปฟังทั้งหมดกันใน Hashtag J K. Rowling ค่ะ จริงๆ จุดเริ่มต้นกำเนิดของดราม่านี้อ่ะมันมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ละ ตอนนั้นเนี่ย เจ เค ก็มีการปะทะกับสองนักแสดงอย่างแดเนียลแล้วก็เอ็มม่าไปรอบนึงแล้ว เรื่องเกี่ยวกับการเรียกร้องสิทธิทางเพศของกลุ่มทรานส์เนี่ยแหละแล้วเรื่องราวตอนนั้นเป็นยังไง คือข่าวในปี สองพันยี่สิบ คือประมาณว่า เจ เค ออกมาโพสต์ไม่ยอมรับกลุ่ม transgender หรือว่ากลุ่มคนข้ามเพศค่ะทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก แล้วก็ตกเป็นเป้าโจมตีของสังคมแบบแรงๆเลย ส่วนแดเนียลกับเอ็มม่าเนี่ยออกมาแสดงความเห็นในทิศทางที่ตรงกันข้ามนะคะ ก็คือสองคนนี้บอกว่าคนเราควรจะเป็นเพศอะไรก็ได้ที่อยากจะเป็น แล้วก็มีการออกมาขอโทษแฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยที่ เจ เค ทำให้ผิดหวัง ในตอนนั้นในไทยเนี่ยคนด่า เจ เค เยอะค่ะ เพราะว่าพาดหัวข่าวมันออกมาเป็นอย่างนั้น แต่เนื้อข่าวจริงๆเราคิดว่ามันไม่ได้ถึงขนาดนั้นน่ะ เรื่องในตอนนั้นมันเริ่มจากกลุ่มทรานส์เนี่ยเขาเรียกร้องให้เอกสารต่างๆในทางราชการของอังกฤษอะไม่ต้องระบุเพศหรือว่าระบุเป็นเพศ X ได้ ซึ่งทางราชการของอังกฤษก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ได้มันทำแบบนั้นไม่ได้ ทีนี้ค่ะในปี สองพันสิบเก้า มีนักวิจัยหญิงคนหนึ่งนะคะ เป็นนักวิจัยหญิงชาวอังกฤษออกมาทวิตว่าเธอเนี่ยไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของกลุ่มทรานส์หรือว่ากลุ่ม non binary เธอมองว่าเพศอ่ะควรจะมีแค่สองเพศแยกตามสรีระร่างกายจริงๆ ไม่ใช่แยกเพศจากความรู้สึกจากการที่เธอทวิตนี้ค่ะ มันทำให้เธอถูกโจมตีอย่างหนักว่าเหยียดเพศ แล้วเรื่องนี้เองก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเนี่ยเสียงานของเธอในเวลาต่อมานะคะ หลังจากที่นักวิจัยดังกล่าวตกงานแล้ว คนอังกฤษก็แบ่งเป็นสองกลุ่มค่ะ กลุ่มแรกคือมองว่า เอ้ย สมควรแล้วที่จะตกงานก็คุณมีทัศนคติแบบนี้ไง แบบเหยียดเพศไง ตกงานซะบ้างก็ดี กับอีกกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันคนละเรื่องกันนะ ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะไม่ควรจะต้องมาถูกบีบบังคับ หรือว่าตกงานเพราะเรื่องการออกมาแสดงความเห็นในสิ่งที่เธอคิดหรือเปล่า อีกอย่างไม่ว่าจะพูดยังไงอ่ะ เพศสภาพกำเนิดของคนบนโลกเนี้ยมันก็มีแค่สองเพศจริงๆ J K. Rowling เริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ณจุดนี้ค่ะ คือเธอเนี่ยเป็นคนที่มองว่าคุณนักวิจัยอ่ะไม่ควรจะตกงานเพราะแค่ออกมาแสดงความเห็นว่าเพศมันมีแค่สองเพศ เจ เค เนี่ยมีการทวิตบอกว่าคุณจะแต่งตัวอย่างไร จะเรียกแทนตัวเองว่าอะไร จะมีความรักกับใครก็ได้ ตามที่คุณต้องการ คุณมีสิทธิ์มีชีวิตที่มีความสุขอย่างสงบ แต่การไปไล่บี้ผู้หญิงคนนึงเพราะมองว่าเพศมีแค่หญิงกับชาย เรื่องนี้มันไม่โอเคหรือเปล่า ในขณะที่แดเนียลกับเอ็มม่าค่ะ สองนักแสดงหลักจากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเขาออกมาแสดงความเห็นที่แตกต่างออกไปนะคะแดเนียลบอกว่าผู้หญิงข้ามเพศก็คือผู้หญิง ส่วนเอ็มม่าบอกว่ากลุ่มทรานส์สามารถเป็นอะไรก็ได้ที่พวกเขาอยากจะเป็น ได้ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีใครมากำหนดว่าพวกเขาจะต้องเป็นแบบไหนและห้ามเป็นแบบไหน ก็กลายเป็นความขัดแย้งระหว่างนักแสดงกับตัวนักเขียนไปค่ะ โดยสรุปเลยนะ แนวคิดของ J K ตอนนั้นเนี่ยเขามองว่าโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่า sex กับ gender sex เนี่ยหมายถึงเพศสภาพตามกำเนิดจริงๆ ก็จะมี สอง อย่างคือมีแค่ชายกับหญิง ส่วน gender เนี่ยเป็นเพศที่เราอยากจะเป็น เป็นเพศตามความรู้สึก บนโลกนี้ไม่มีใครมากำหนดว่า gender มีกี่ gender นะคะ ใครอยากจะนิยามตัวเองว่าเป็น gender ไหนก็นิยามไปได้เลย ประเด็นก็คือมันมีกลุ่มคนที่พยายามเรียกร้องให้ sex กับ gender เป็นสิ่งเดียวกัน ซึ่ง J K มองว่ามันไม่ได้เพราะสุดท้ายเพศสภาพโดยกำเนิดของคุณก็ยังเป็นอะไรที่กำหนดหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตคุณอยู่ การใช้ gender แทน sex ในเอกสารราชการหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ก่อความวุ่นวายในสังคมและสร้างความไม่ปลอดภัยให้กับผู้หญิงนะคะ อย่างเช่น ถ้าผู้ชายอยากมีลูกแต่ถูกผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศหลอกว่าจริงๆเธอเป็นผู้หญิงอะถ้ามันไม่มีเอกสารราชการยืนยันอะผู้ชายคนนี้ก็จะโดนหลอกต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่า หรือถ้าผู้หญิงข้ามเพศบอกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงและเลือกที่จะไปลงแข่งขันกีฬาในหมวดผู้หญิงอะแบบนี้มันก็ไม่แฟร์กับผู้หญิงจริงๆหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นจริงมาแล้วนะคะ คือมันมีการแข่งขันกีฬาหนึ่งที่เขาบอกว่าผู้หญิงข้ามเพศสามารถลงแข่งในฐานะผู้หญิงได้นะ ถ้าคุณมีปริมาณฮอร์โมนตามที่เขากำหนด แล้วมันก็มีผู้หญิงข้ามเพศมาสมัครจริงๆ ผลคือเธอคนนี้ชนะทุกรายการที่ลงแข่งขันเลย เพราะว่าสรีระต่างๆ แล้วก็กล้ามเนื้อของเธอมันยังเป็นเหมือนผู้ชายอยู่อะดังนั้นมันก็เลยเหมือนเป็นการเอาผู้ชายมาแข่งกับผู้หญิงเลยอะมากไปกว่านั้นค่ะ J K ยังมองว่าการเรียกร้องสิทธิให้เพศอื่นอ่ะเป็นเรื่องที่เธอเห็นด้วยนะ แล้วถ้าเพศอื่นอ่ะโดนเอารัดเอาเปรียบหรือว่าไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้เนี่ยเธอพร้อมจะเดินรณรงค์เพื่อคนเหล่านั้นนะ แต่ประเด็นก็คือพื้นที่ปลอดภัยของผู้หญิงอ่ะก็เป็นสิ่งที่เธอไม่พูดไม่ได้เช่นกัน ตัวอย่างเช่น ถ้าเราให้ผู้หญิงข้ามเพศสามารถใช้ห้องน้ำหรือห้องลองเสื้อร่วมกับผู้หญิงจริงๆได้ มันจะทำให้ผู้หญิงจริงๆอ่ะรู้สึกปลอดภัยน้อยลงหรือเปล่า เพราะมันอาจจะมีผู้ชายที่แอบอ้างว่าเป็นผู้หญิงข้ามเพศเนี่ยเข้ามาในสถานที่เหล่านี้เพื่อเอาเปรียบผู้หญิงก็ได้ เคสนี้มันเคยเกิดขึ้นในอเมริกานะคะ คือมีร้านอาหารร้านหนึ่งถูกเรียกร้องว่าเหยียดเพศ เพราะว่ามีห้องน้ำแค่ชายกับหญิง ทางร้านอาหารก็เลยแก้ปัญหาเดียวกัน อ่ะ ไม่มีเพศเลย ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมแล้วกัน ผลก็คือมันทำให้ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะต้องใช้ห้องน้ำร่วมกับผู้ชายหรือว่าคนอื่นที่ไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆค่ะ เวลาผู้หญิงเข้าห้องน้ำอ่ะเขาก็เลยล็อกประตูห้องน้ำตั้งแต่ข้างนอกเลยก็คือไม่มีใครสามารถเข้าไปใช้ห้องน้ำได้เลย ร้านอาหารก็วุ่นวายอยู่ค่ะ J K เนี่ยเป็นคนที่เคยถูกสามีเก่าทำร้ายร่างกายนะคะ แล้วเธอก็มองว่าความปลอดภัยของผู้หญิงเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ไม่ควรถูกละเลยค่ะ เธอบอกว่าเธอต้องการให้ผู้หญิงข้ามเพศอะรู้สึกปลอดภัยนะ แต่ก็ไม่อยากให้ผู้หญิงธรรมดารู้สึกปลอดภัยน้อยลงเช่นกัน สรุปง่ายคือ J K เป็นคนที่ยอมรับเรื่องเพศหลากหลาย อย่างพวกเกย์เลสเบี้ยนเธอโอเคนะ แต่กับคนที่เป็นทรานส์แล้วจะมามีสิทธิ์มีเสียงเท่ากับผู้หญิงธรรมดา เธอรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่แฟร์ ซึ่งแนวคิดของฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยเขามองว่าคนเราไม่ควรถูกกำหนดเพศจากเพศสภาพตามกำเนิดสิ ถ้าเราพยายามที่จะเป็นผู้หญิงอ่ะเราก็ควรจะได้เป็นผู้หญิงตามที่เราต้องการสิ อันนี้ก็คือเรื่องที่จบไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งประเด็นนี้มันก็ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้ว่าตกลงอ่ะเพศมันควรจะแยกจากความรู้สึกของคนที่เขาอยากจะเป็น หรือว่าควรจะแยกจากเพศกำเนิดกันแน่ ทีนี้แล้วปัจจุบันดราม่านี้เกิดอะไรขึ้น คือในปัจจุบันอังกฤษเนี่ยมีการเรียกร้องสิทธิของการเลือกเพศของคนให้มากขึ้นเนาะ ง่ายๆก็คือประมาณว่าถ้าเราอยากจะเป็นผู้หญิงเราก็ต้องสามารถเป็นผู้หญิงได้สิ สามารถเข้าสู่กระบวนการเป็นผู้หญิงได้อย่างเช่นการแปลงเพศค่ะ แต่ทีนี้ไอการเรียกร้องสิทธิเนี้ยมันลามไปถึง ความพยายามที่จะทำให้เยาวชนน่ะเข้าถึงสิทธิ์พวกนี้ก่อนที่จะบรรลุนิติภาวะ ง่ายๆคือมันมีหน่วยงานที่สนับสนุนให้เยาวชนน่ะแปลงเพศไปเลยถ้ารู้สึกว่าไม่พอใจเพศที่ตัวเองเป็นหรืออยากจะเป็นเพศอื่นอารมณ์เหมือนเราเห็นเด็กผู้ชายมอต้นหัวเกรียนแต่งหญิงแล้วเราไปบอกเขาว่าเฮ้ยเธอไปแปลงเพศเลยสิเพราะว่าน้องอ่ะควรจะได้เป็นเพศที่น้องอยากจะเป็นนะโดยกระบวนการขององค์กรเนี้ยก็มีการกินยาเพื่อระงับการเจริญเติบโตของอวัยวะเพศแล้วก็ลักษณะทางเพศต่างๆนะคะประเด็นก็คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผู้เชี่ยวชาญเด็กไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ค่ะเพราะในความเป็นจริงอ่ะเด็กเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่ได้เจริญเติบโตขนาดนั้นมันมีสภาวะความสับสนทางเพศเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะว่ามันมีสิ่งเร้าต่างๆและเด็กอ่ะก็ยังไม่ได้มีการพัฒนาสมองที่เต็มที่มากพอที่จะพอจะคัดสรรได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วฉันอยากเป็นผู้หญิงหรือฉันอยากเป็นผู้ชายหรือฉันอยากเป็นเพศไหนกันแน่ความสับสนทางเพศมันเกิดได้ง่ายค่ะตัวอย่างเช่นเด็กผู้ชายที่โตมาในครอบครัวที่มีผู้หญิงล้วนก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองแค่อยากเลียนแบบพฤติกรรมของพี่น้องเฉยๆไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงจริงๆแต่ด้วยความสับสนทางเพศเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาเข้าใจผิดได้ว่าจริงๆแล้วเขาอยากเป็นผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายที่โตมาในครอบครัวที่พ่อใช้ความรุนแรงก็มีแนวโน้มที่จะเกลียดผู้ชายแล้วก็เข้าใจว่าตัวเองอ่ะไม่อยากเป็นผู้ชายประมาณนั้นค่ะแต่พอโตขึ้นสัญชาตญาณทางเพศของเราก็จะบอกชัดขึ้นนะนอกจากนี้มันยังมีหลายเคสของกลุ่มตัวอย่างคนที่แปลงเพศไปแล้วรู้สึกเสียใจกับการกระทำของตัวเองค่ะก็คือ suffer กับการแปลงเพศนั่นแหละโดยมันอาจจะเป็นการแปลงเพศที่เกิดจากการขาดความไตร่ตรองนะคะอย่างเช่นอาจจะเด็กเกินไปหรือถูกสังคมโน้มน้าวให้ว่าต้องเป็นเพศนู้นเป็นเพศนี้สิอะไรแบบนั้นในความเป็นจริงเนี่ยกระบวนการการแปลงเพศมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะคือเราไม่สามารถเดินไปบอกหมอว่าหมออยากแปลงเพศแล้วเราสามารถแปลงได้เลยคือมันจะต้องมีหลักฐานว่าเราอะได้รับการประเมินทางจิตเวชแล้วจริงๆว่าเราอะมีความอยากแปลงเพศจริงๆไม่ได้เกิดจากความสับสนทางเพศและการแปลงเพศครั้งเนี้ยจะทำให้ชีวิตเป็นอยู่ของเราอะดีขึ้นจริงๆเพราะว่าการผ่าตัดแปลงเพศเนี่ยมันเจ็บมากนะทุกคนแล้วก็มีเรื่องที่ต้องดูแลสุขภาพตัวเองต่างจากคนทั่วไปด้วยเช่นอวัยวะเพศหญิงเทียมที่ทำขึ้นมาถ้ามันจะทำให้ใช้งานได้จริงมันก็ต้องมีวิธีการดูแลรักษาหรือ maintenance ที่ต่างจากผู้หญิงทั่วไปคือชีวิตมันจะยากอะนอกจากนี้มันยังมีเอฟเฟกต์หลายอย่างเกี่ยวกับร่างกายจากการผ่าตัดนะคะที่สำคัญที่สุดคือเวลาเราผ่าแปลงเพศไปแล้วมันไม่สามารถย้อนกลับมาได้อะดังนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆเขาก็ไม่นิยมให้คุณแปลงเพศหรอกเพราะในไทยหรือหลายๆประเทศที่มีการยอมรับความหลากหลายทางเพศอย่างเช่น ยู เค เนี่ยต่อให้คุณไม่ต้องแปลงเพศอ่ะคุณก็สามารถมีความสุขในแบบที่คุณเป็นได้ดังนั้นค่ะมันก็เลยมีหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการทำงานขององค์กรที่ส่งเสริมให้เยาวชนเข้าสู่กระบวนการแปลงเพศที่เร็วเกินไปอาจจะไม่เหมาะสมหนึ่งในนั้นก็คือ J K. Rowling ค่ะส่วนคนที่อยู่ตรงข้ามก็คือแดเนียลกับเอ็มม่าแดเนียลเนี่ยเขาออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับองค์กรเหล่านี้นะคะส่วนเอ็มม่าก็มีการบริจาคเงินให้ซึ่งเราคิดว่ามันก็คงยังเป็นข้อถกเถียงไปเรื่อยๆแหละว่าใครผิดใครถูกกันแน่จนกระทั่งเร็วๆนี้มันมีงานวิจัยออกมาว่ายาที่พวกองค์กรพวกนี้จ่ายให้กับเด็กๆเนี่ยมันทำให้เซลล์อัณฑะกับรังไข่เสียหายถาวรแบบซ่อมแซมไม่ได้นะคะและตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขอังกฤษก็สั่งให้หยุดใช้ยาพวกนี้ในคลินิกเพศทางเลือกแล้วนะทีนี้พอมีข่าวงานวิจัยนี้ออกมาค่ะ J K. Rowling ก็ออกมาบอกว่า เออเห็นไหมล่ะ ฉันเคยเตือนเรื่องนี้แล้วนะ แล้วมันก็มีคนทวิตไปหา J K ว่ารอให้แดเนียลกับเอ็มม่าออกมาขอโทษคุณในที่สาธารณะก่อน ผมมั่นใจว่าคุณจะต้องให้อภัยพวกเขาแน่ๆ แต่ว่า J K ออกมาตอบว่า ฉันกังวลว่าเซเลบที่อยู่ข้างการเคลื่อนไหวที่กัดกร่อนสิทธิสตรีที่ได้มาอย่างยากลำบาก ผู้ซึ่งใช้แพลตฟอร์มของตัวเองในการเชียร์การแปลงเพศ ในเด็กควรจะเก็บคำขอโทษเหล่านี้ไว้ให้กับ หนึ่ง คนที่มีสภาวะบอบช้ำทางจิตใจสำหรับผู้ที่แปลงเพศแล้วอยากจะกลับไปเป็นเพศเดิม สอง ผู้หญิงที่อ่อนแอที่ต้องการพื้นที่สำหรับเพศตัวเอง อันนี้น่าจะหมายถึงความปลอดภัยในพวกห้องน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าแปลไทยเป็นไทยอีกอย่างก็คือเก็บคำขอโทษของพวกคุณไว้ให้เด็กเหล่านี้เถอะ หรือแปลอีกอย่างก็คือตูไม่ให้อภัยจ้า มันก็เลยกลายเป็นเหมือนจุดแตกหักระหว่าง J K แดเนียล แล้วก็เอ็มม่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่มันก็ยังมีฝั่งที่บอกว่า J K เหยียดเพศอยู่ดีนะ ซึ่งเราคิดว่าคำว่าเหยียดเพศของคนเราในสังคมทุกวันเนี้ยมันไม่เท่ากัน มันไม่ได้มีการ meaning ความหมายที่ชัดเจน บางคนบอกว่าเฮ้ย J K เขาก็ยอมรับกลุ่มเกย์กลุ่มเลสเบี้ยนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เหยียดเพศนี่ อีกอย่างในตัวละครของอาณาจักรแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีตัวละครหลายตัวที่เป็นชายรักชายด้วยนี่ ไม่เห็นจะเหยียดเพศตรงไหนเลย แต่บางคนก็มองว่าไม่ J K เหยียดเพศเพราะเขาไม่ได้ยอมรับทรานส์ จริงๆอ่ะจุดเริ่มต้นของการออกมาเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันเริ่มจากแค่ว่ากลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศอ่ะเขาไม่สามารถใช้ชีวิตปกติสุขในสังคมได้ อย่างเช่นโดนทำร้ายร่างกายถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดหรือว่าถูกกีดกันทางสังคมนะคะ มันก็เลยมีการเรียกร้องเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะเขาแค่อยากใช้ชีวิตปกติในสังคมเฉยๆ ประเด็นจริงๆมันมีแค่นั้นเลยเว้ยแต่ไอ้เรื่องหลังๆเนี่ยพวกเรื่อง woke อะไรต่างๆอ่ะมันมาตอนไหนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพิ่มเติมก็คือเรื่องของคลินิกแปลงเพศที่พวกองค์กรอิสระต่างๆส่งเด็กๆไปแปลงเพศอ่ะหลังจากมีข่าวเรื่องนี้ออกมาเนาะทางอังกฤษเขาก็มีการไปสืบสวนเรื่องนี้ค่ะแล้วเขาก็พบว่าจากเอกสารทางการแพทย์แล้วก็พยานที่เคยเป็นพยาบาลของคลินิกดังกล่าวเนี่ยเขาออกมาบอกว่าคลินิกดังกล่าวไม่ได้ทำตามกระบวนการที่ควรจะเกิดขึ้นคือไม่ได้มีการพูดคุยกับเด็กในระยะยาวไม่ให้เด็กไปคุยกับจิตแพทย์เลยด้วยซ้ำแต่เป็นการให้คุยกับเจ้าหน้าที่ทั่วไปแค่สี่ชั่วโมงแล้วก็ให้ยาแปลงเพศไปเลยซึ่งผลข้างเคียงจากยาพวกนี้มันจะติดตัวเด็กๆไปตลอดชีวิตนะคะการที่คลินิกทำแบบนี้น่าจะเป็นเพราะว่าได้รับผลกระทบจากอุดมการณ์ขององค์กรอิสระที่สนับสนุนการแปลงเพศในเด็กนั่นแหละอีกอย่างจุดพีคของเรื่องนี้ก็คือยาพวกนี้เขาแจกให้เด็กอายุต่ำสุดแค่สิบขวบเท่านั้นเองอะเธอตอนสิบขวบพวกเรารู้อะไรกันบ้างอะหลายๆเคสเป็นการแจกโดยไม่ผ่านการวินิจฉัยจากจิตแพทย์และหลายเคสก็ไม่ได้บอกผู้ปกครองด้วยซ้ำค่ะนอกจากนี้ยังมีรายงานเอฟเฟกต์อื่นๆเกี่ยวกับยาตัวนี้อย่างเช่นทำให้กระดูกเปราะพัฒนาการทางสติปัญญามีปัญหามีความดันในสมองเพิ่มขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้กลุ่มผู้สนับสนุนการแปลงเพศพวกนี้อ้างว่ายาพวกนี้ไม่มีเอฟเฟกต์แน่นอนและนี่ก็เป็นจุดแตกหักของจักรวาลเวทมนต์นะคะหลายๆคนก็คาดว่าโอกาสที่ทั้งสามคนเนี่ยจะได้มาร่วมงานกันอีกก็น่าจะน้อยแล้วล่ะแล้วทุกคนมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนเดิมนะและสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปข่าวสรุปดราม่าแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe มาด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบายกล้องเลย